สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกันยามแลงๆจ้ะพี่น้อง สาวอิ๋วพามากินลูกชิ้น สารพัดลูกชิ้นเลยจ้ะ แล้วก็ข้าวจี่จ้ะพี่น้อง ข้าวจี่สาวอิ๋วไปพ้ออยู่ตลาดมาก็เลยจัดมาเลยจ้ะ หายไป 2 มื้อจ้ะพี่น้อง สาวอิ๋วไข้หวัดอีกแล้วจ้ะ เสียงก็เปลี่ยนๆแหน่ อาจจะเว้าไปเว้ามาอาจจะเสียงหายจ้ะ มาแซ่บๆนำสาวอิ๋วเลยจ้ะ เข้ากันบ่บุ สาวอิ๋วบ่ฮู้ แต่ว่าอยากกินทั้งสองอย่างเลยจ้ะ ทั้งลูกชิ้นทั้งข้าวจี่ ก็เลยจัดเลยจ้ะ ลูกชิ้น น้ำจิ้มแซ่บจ้ะ ผักแกล้มมีกะหล่ำ มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีต้นหอมจ้ะ เจ็บคอคักเลยจ้ะ ไอ ไอ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก มื้อละสามสี่ฤดูพุ้นจ้ะ บ่ไข้ก็อยู่บ่ได้ อร่อย ข้าวจี่จ้ะ มักมากจ้ะ ลูกชิ้นอันนี้ ไส้กรอกแดง ไก่จ้อจ้ะ ตื่นมาตอนเช้าๆนี่บ่มีเสียงเลยเด้จ้ะ ไคแหน่ได้ตกบ่ายตกแลงมา มีเสียงแหน่ จิ้มน้ำจิ้มไปพร้อมเลยจ้ะ ข้าวจี่เพิ่นนุ่มๆจ้ะ เบิ่งสาวอิ๋วบี้ให้เบิ่ง บ่แข็งเลยจ้ะ แต่เวลาสาวอิ๋วจี่เองนี่แข็งแข็ง จักเป็นหยัง จี่บ่เป็นคือร้านค้าเพิ่น เกือบล้ม เคี้ยวมันบ่ค่อยกรอบจ้ะ แต่เพิ่นใส่ฮอทดอกหลายแฮงจ้ะ ก้อนใหญ่ นี่ก็ครึ้มคือฝนสิตกมาอีกจ้ะ ลูกชิ้นปลา ก้อนน้อยๆ น่ารักแฮง ปูอัดแฝดจ้ะพี่น้อง สองไม้พร้อมกันเลยจ้ะ โอ้ย ไอมาตะกี้จ้ะ คันไอนี่ไอคักๆ เลยจ้ะ โอ้ บ่ไหวจ้ะพี่น้อง สาวอิ๋วไอแฮงเลยจ้ะ ไอคักไอแน่เลย ถ้าบ่ไอนี่คือสิกินเกือบเบิดเลยแหละจ้ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆ นำกันอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า